สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม กลับมาพ้อกันอีกกับคลิปนี้ครับผม หลังจากที่ไปส่งแม่บ้านแล้วพี่น้อง บาดนี้ขากลับครับผม จะเอาภาพบรรยากาศขากลับครับ สะออนรถพี่น้องเอ้ย รถหลายหลายครับ ต้องใช้อันนี้จักหน่อยนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ารถมันหลายแฮงครับ ใช้ความอดทนจักหน่อยครับผม แตกสวดๆ ดีแท้ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ว้า ได้ไปแล้วครับพี่น้องครับ ได้ไปแล้วครับ รถหลายแฮงครับพี่น้อง หลังจากที่ส่งคุณแม่บ้านนะครับ บางอย่างนี่ก็ได้ ส่งแม่บ้านไปเฮ็ดงานครับ <coughs> ส่งหัวหน้าโรงงานเลยครับ อันนี้ก็เป็นขากลับครับ
Phone disconnected.
เนี่ย แตกแซวๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ก็เป็นเส้นทางที่พี่น้องชาวโรงงานเฮากำลังไปเฮ็ดงานครับ 7 โมงเช้าแล้วครับ กำลังแบบยุ้ยแบบว่าแซวๆ แล้วพี่น้อง คึกคื้นแล้ว คึกคื้นดีแฮง โอ้ ขี้ตะเว็นแดงๆ อีเกิ่งนี่หยัง บ่ทันลงอยู่พี่น้องเอ้ย ยังแดงอยู่ครับ งามดี ไป พู้น ข้างหน้าแบบยาวเอเลียดเลยครับพี่น้องครับ <laughs> แบบยาวเลยพี่น้องเอ้ย พอดีเลย เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ <coughs> ก็ต้องระวังครับพี่น้องครับ ค่อยๆ ไปค่อยมาครับ เพราะว่ามอไซค์หลายแฮงครับ เพราะว่า เป็นพาหนะที่ไปง่ายมาง่ายครับ ที่พี่น้องชาวโรงงานเฮาใช้แบบประจำเลยพี่น้องครับ ไปง่าย จอดง่ายครับ แวะง่าย จะได้ก็ฝากถึงความปลอดภัยนำพี่น้องครับ ขับรถขับลาก็ได้ มีน้ำใจให้กันครับ ก็บ่มี ก็ปลอดภัยครับ ค่อยไปค่อยมาพี่น้องเอ้ย <coughs> ขี้ฝุ่นก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปหน้านี่กัน นี่แหละครับ คลิปต่อไปนี่นะครับ สิแวะลงตลาด พาพี่น้องไปย่างหาเล่นนำแม่ค้านำตลาด พอดีหาเบิ่งกับข้าวนำพร้อมพี่น้อง หาเบิ่งแนวอยากแนวกินครับ ว่าสิมีแนวเป็นตาแซ่บตาแซ่บบ่ยามเช้าๆ นี่ครับ <coughs> โอ้ แต่กี้นี่เช้าๆ นี่บ่ค่อยหิวข้าวเด้อพี่น้องครับ แต่ซุมื้อนี่ <laughs> ว่าแต่เช้าโลด หิวโลดข้าว แนวว่ามันกินประจำแหละครับ เฮาใช้ชีวิตประจำแบบว่ามันเคยชินนะครับ กับวิถีชีวิตแบบโรงงานครับ บ่หิวก็ต้องกินแหละพี่น้อง เพราะว่างานเฮาก็เริ่มสักประมาณบาง แบบว่าสแตนดาร์ดใช่ไหม 8 โมงครับ เริ่มทำงาน ข้าวก็ต้องกินแต่เช้าแล้ว บางคนนี่ ห้วย หมูปิ้งครับ ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ตั้งแต่ตี 5 พุ้นครับ บ่กินก็ต้องกินแหละครับ กินเพื่อเอาแฮงครับพี่น้องครับ เฮาใส่แฮง ใส่กำลังครับ บ่อยากก็ต้องอยากนะครับ กินจนชินนะพี่น้องเอ้ย กินแบบว่าร่างกายเฮาแบบว่ามันปรับตัวครับ กินข้าวแต่เช้าก็ว่า แบบว่าหิวแต่เช้าแล้วนะ มันเคยกินมานี่ แต่เก่านี่เช้าๆ บ่อยากนะครับผมนี่ ก็แล้วแต่มื้อครับ บางเทื่อก็ได้ บางเทื่อก็บ่ค่อยอยากครับ บางเทื่อก็อยากกินแบบว่าน้ำมันฮ้อนนะครับ เต้าหู้ไปแล้วครับพี่น้อง เต้าหู้ ปาท่องโก๋ สายๆ ไปแล้วครับ หิวอันนี้ เริ่มใส่กับกำลังหลาย พลังงานเบิดบัดนี้ <laughs> หิวข้าวแล้วบัดนี้ <coughs> อาหารหลักของชาวโรงงานเฮาก็ขึ้นอยู่ในโรงงานพี่น้อง บอกกันง่ายๆ เลยครับ คิดออกได้นะ มาม่าพี่น้อง คันมีมาม่าเก็บในตู้ไว้นั่น ในตู้ล็อกเกอร์ไว้เนี่ย โอ้ บ่ต้องห่วงครับ นี่แหละครับ อาหารยอดฮิตอยู่โรงงานครับผม มาม่าปลากระป๋องครับ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย บ่ต้องสืบเลยครับ แต่อยู่ห้องนี่บ่อยากเด้อพี่น้อง มีผู้ใดเป็นคือกันก็บ่ครับ อยู่ห้องนี่แทบบ่กินเลยครับ มาม่านี่ครับ มีไว้ก็อยู่หั่นล่ะ ปลากระป๋องนี่ก็กินแน่ครับ แต่ว่าอยู่โรงงานนี่ ห้วย กินได้ซุมื้อครับ บ่มีเบื่อ แฮงแซ่บ <laughs> แฮงอันต้มมาม่าฮ้อนมื้อนี้ เป็นพวกต้มยำเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย ปลากระป๋องใส่มื้อนี้ จังบักสังครับ ผู้ลางคนนี่ต้มแล้วมื้อนี้ เปิดฝามื้อนี้ เอาพัดลมเป่านี่ หอมก็ยังนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานนำอยู่นี่ ห้วย น้ำลายแตกครับ หิวข้าวแล้วบัดนี้ ผู้บ่หิวก็หิวนำหมู่เนี่ยมื้อนี้เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตโรงงานครับ อยู่โรงงานกินมาม่า <laughs> สิว่า กลับมาบ้านมาเฮือน ว่าปานเศรษฐีดูไบเลยครับ <laughs> คือว่าเนาะ เฮาเฮ็ดงานมาทั้งปีแล้ว เฮาก็อยากใช้ชีวิตแบบว่าสบายๆ แหน่ อยากกินแบบที่มันอยากแซ่บๆ บ่ว่ากันครับผม เพราะว่าก็เว้าพื้นไปซื่อพี่น้องเนาะ เว้าเล่น เว้าหัว เว้าม่วนกันไปนะครับ <laughs> อย่าถือสาเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมดาครับ เฮามีมื้อผ่อนคลายแหน่ ซีเรียสหลายก็บ่ดีครับ เฮ็ดงาน มันซีเรียสไปทำไม แฮ่งเครียด เครียดนำงานแฮ่ง ผู้ลางคนนี่ห้วย เอางานมานำพร้อมครับ เฮ็ดงานแล้วก็เอางานมานำครับ บ่แม่นผู้ลางคนดอก ผมคือกันนั่นแหละ เฮ็ดงานลางเทื่อมาก็จ่มอยู่ในวงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาครับ <laughs> ถิ่มบ่ได้ ลางเทื่อมันก็เมื่อยครับ พ้อหลายๆ อย่าง หาเทื่อหน้างานเฮามันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่างพี่น้อง อะ บ่ม่วนบ่หัวกันไปครับ โอ้ เบาๆ เด้อครับ ครูบาเด้อ ใจเย็นครับ ขับรถขับลาก็ได้ ขับช้าก็ฮอดเกินพี่น้องเอ้ย บ่ต้องขับเร็วหรอกครับ คือเฮากะเวลาในการเดินทาง แต่ละมื้อนี่ เฮาต้องกะครับผม เวลาอยู่เขตนิคมนี่ครับ ต้องฮู้ว่า โอ้ เช้านี้จักโมงรถติดบ่ติด มื้อธรรมดา มื้อแรกของสัปดาห์รถบ่ค่อยหลายครับ ส่วนมากผมบ่ค่อยหลายดอก มื้อแรกของสัปดาห์ แต่ถ้าสายจักหน่อยเนี่ยเริ่มสิหลายครับ แต่เช้าๆ บ่ค่อยหลายครับ ขับสบาย ยามมื้อเช้าเด้ คันเข้ากะเช้าครับ คันมื้อกลางๆ แน่ วันพุธแน่นี่ เอาละ ต้องออกแต่เช้าครับ เพราะว่ารถต่างคนก็ต่างไปแต่เช้าล่ะพี่น้องเอ้ย ต่างคนก็ต่างอยากไปแต่เช้าครับ หาซื้อกับข้าวกับน้ำ เผื่อรถติด แฮงติดครับพี่น้อง ขนาดเผื่อไว้ <laughs> ผมบ่ค่อยอยากเอาออกมาหรอกครับ รถใหญ่ครับ โดนพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นวันเสาร์ครับ มันขี่เล่น หรือว่าวันจันทร์จังซี่แหละพี่น้อง วันจันทร์เข้ากะ ก็มาส่งแม่บ้านแน่ครับ ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแน่ ภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ก็เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วครับ เอาตอนมาส่ง คลิปนี้ก็เป็นขากลับครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปกันมาทางนิคมเฮาครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วบัดนี้ อาจจะติดจักหน่อยครับ เพราะว่าทางหน้านี่ก็เป็นแยกกลางนิคมเลยครับ แยกแบบว่ากระจายออกไปทางนอกครับ กระจายอยู่ในตัวนิคมครับพี่น้องครับ เพราะว่าเป็นจุดกลางของนิคมเฮาครับ พี่น้องชาวโรงงานเฮาก็เป็นจุดแยกออกเข้าแต่ละโรงงานครับผม รถอาจสิหลายแน่ครับ ขนาดเช้าวันจันทร์นะพี่น้องนี่ ทั้งผมนี่ก็บ่ต้องสืบคือกันครับพี่น้องครับ ทั้งผมนี่ก็หลายคือกัน แต่ในคลิปนี่ผมก็เอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ แต่ว่าผมเปรียบเทียบแล้ว อมตะนี่สิติดหนักกว่าทางนิคมผมอยู่ เพราะว่านิคมอีเทิร์นผมนี่มันกระจายออกข้างนอกครับ มันบ่ได้อยู่จุ่มๆเดียวพี่น้อง มันเลยแบบหลายก็จริง แต่ว่ามันไปได้เร็วกว่านี้ครับ นี่ล่ะ บางทีก็ เฮาก็ต้องมีประเมินครับพี่น้องครับ แต่ละมื้อเฮ็ดงานนี่ก็ได้ ประเมินเวลาครับว่า ต้องเบิ่งเวลาครับว่าเฮาสิมาทันบ่ทันครับ คันเฮาสิเอารถใหญ่มานี่ คันมอไซค์แหน่ก็สิเร็วแหน่ครับ สำหรับผมนี่ สบายครับ เข้ากะดึก โอ้ย เข้า 4 ทุ่มพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงครับ แนวว่าเฮ็ดงาน 4 ทุ่ม โอ้ รถบ่มีแล้วพี่น้อง คนก็พากันนอนหลับกันไปแล้ว มันเป็นเวลานอนนะครับ 4 ทุ่ม รถก็ โอ้ย ไปง่ายมาง่ายครับ เข้างาน 4 ทุ่มเนาะ แฮงมอไซค์แฮงจวดดีพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเฮามีเวลาครับ เข้างาน 4 ทุ่ม นอนไปแล้วครับ นอน 3 ทุ่มไปแล้วครับ มีเวลาได้เห็นหน้าแม่บ้านแหน่ครับ พ้อกันกับแม่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามให้แหน่ครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์นำครับ เข้ามาคอมเมนต์นำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาบอกมาจานำกันได้ครับผม มาถามข่าวถามคราวกันได้ครับ <laughs> เนี่ย เอาภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ทางนิคมอมตะซิตี้ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ว้าว แตกสวดๆแล้วพี่น้อง จักไผเป็นไผล่ะครับ ก็ยังไคครับ มีอันทางจราจรนะครับ เพิ่นมาให้สัญญาณครับ มันก็เลยไปง่ายมาง่ายครับ เป็นระเบียบ เฮ้ย โอ้ เบาๆเด้อครับเด้อ บางทีเฮาก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ขับรถขับลากะบางทีกะเร็วได้ครับผม แต่ว่าก็ให้ถูกตามหลักครับผม คันสิเร็ว ก็ต้องเบิ่งพร้อมครับ บ่แม่นว่าเห็นเขาเป็นรถใหญ่นี่ก็คิดว่าเฮาสิเลี้ยว เฮาต้องเบิ่งไฟเลี้ยวครับพร้อมครับ ว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวบ่ หรือเขาไปตรง ต้องประเมินนำครับ อีเด้อพี่น้อง มันอันตรายเด้อครับ เพราะว่าหาบางทีเฮาขับรถใหญ่อยู่เนี่ย ผมก็เบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่ เบิ่งไฟข้างดี แต่ผมคันออกตัวเร็วอะ มีเมื่อกี้เนี่ย โอ้ บ่อยากสิเว้าเลยครับ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ขับรถขับราก็ได้ เฮาก็ต้องประเมินว่า บ่แม่นว่าเฮาถืกอย่างเดียวนะพี่น้อง เฮาก็ถืกก็จริง แต่บางทีเฮาก็ประเมินว่า เขาอาจจะไปหรือบ่ไป เฮาก็ต้องชะลอครับ ดีที่ผมบ่ออกตัวแฮงเมื่อกี้ ผมเป็นคนบ่ค่อยขับรถเร็วครับ ค่อยออกไปครับ ถือว่าโชคดีไปครับผม พุทโธธัมโมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จั่งใดก็ฝาก เร็วได้ครับ แต่ว่าก็ต้องปลอดภัยครับผม เป็นห่วงอันคนนำหลังพร้อมครับ ครับ นี่ครับ กับภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง นี่นะครับ คันมารถ เอารถ เอาปูน เอาหิน เอาทราย <laughs> เอาภาพบรรยากาศให้พี่น้องให้ทั้งบ้านเฮา ทั้งอีพ่ออีแม่ให้เพิ่นได้เบิ่งครับผม ว่าลูกหลานเฮาเฮ็ดงานไปจั่งใด กินอยู่จั่งใด เฮ็ดงานจั่งใด ไปจั่งใด เดินทางจั่งใด มันยากมันง่ายครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ